พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจเพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี
ความคิดถึงกวักมือเรียกหานกบินลาที่บินจากบ้าน
หากินทิ้นไกลไปนานแล้วไม่กลับคืนคอน
พ่อแม่นกก็
โอกาสที่เราจะไปทางภาคอีสานคือค่อนข้างน้อยก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจที่จะไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คาดว่าที่จะได้เจอจังหวัดขอนแก่นคืออาจจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศจากภาคใต้ไปสู่ภาคอีสานได้ไปเจอกับแม่น้ำโขง ในที่จังหวัดขอนแก่นว่าที่หนองคายอะไรประมาณนี้
กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่จะเปิดโถงทางเข้าอาคาร
ความยิ้มแย้มแจ่มใสการ มี
มิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะลูก การต้อนรับที่อบอุ่น ซึ่งจากที่ว่าทางภาคใต้ของเราตอนนี้มันเกิดสถานการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อยากที่ว่าไปเห็นรอยยิ้ม อยากเห็นความการต้อนรับของคน ที่จังหวัดขอนแก่นในการต้อนรับพวกที่มีปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
จังหวัดใหญ่ในภาคอีสานนะคะก็อยากไปดูวัฒนธรรมของทางภาคอีสานนะคะว่าแตกต่างจากทางใต้เราอย่างไรแล้วก็ได้ข่าวว่าคนอีสานใจดีอะค่ะอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองอะค่ะก็ คงอยากประทับใจ เกี่ยวกับ สภาพภูมิอากาศแล้วก็สภาพชุมชน โดยเฉพาะคนอีสานน้ำใจดีค่ะเพราะรู้มานานแล้วว่าคนอีสานใจดี
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยัง
สวัสดีค่ะ ชาวสปชตทุกท่าน ดิฉันเป็นตัวแทนของสำนักงานกพนะคะ ชาวสปชตทุกท่านนะคะ ท่านทำงานอยู่ทางใต้ เราเป็นห่วงใยท่านนะคะ มีความเป็นห่วง แต่เราไม่ทราบว่า ท่านได้รับความลำบากขนาดไหน ท่านต้องบอกมานะคะ ใน 5 วันนี้นะคะ เราอยากให้ท่านมีความสุขอยู่กับพื้นที่ภาคอีสานนะคะ แล้วถ้าท่านกลับไปแล้ว ท่านมีความทุกข์มีสุขยังไงก็บอกมานะคะ บอกกล่าวมา ทางสำนักงานกพยินดีนะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือท่านทุกอย่างที่ เราสามารถจะทำได้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเจ้าพญานะครับผมเป็นเจ้าพญานะครับ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ โอ้ความเร็วทีมูลครับผมทีมูลตามที ตอนนี้เห็นชัดแน่นอน โอ้ยเจ้าพระยาไปแล้วเจ้าพระยาไปแล้ว ปีนช้าอยู่ปีนยกยกยก ไปแล้ว โชคดี มากมายหลายคน ผมไม่เข้าใจฝั่งที่ทำไมเก่งวะไม่เกี่ยวกันนะ ผมจะลาออกครับ เดี๋ยว กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจขอสักคนละร้อยครับคนละร้อยครับคนละร้อย
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำเจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าพองพันนวลเหมือนจันยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้าแล โอลาเนอโอลาเนอนวลเอ่ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแลนแตร แลนแตร แลนแตรแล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 นแตรแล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 นแตรแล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 นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
ค่ะเรียนเชิญท่านเลยนะคะ ใจเกินร้อยหรือเปล่า คุณเลขาขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาบนเวที ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ รอบนี้ขึ้นเลยค่ะเอาจริงๆค่ะ ทีมงานของท่านบอกแล้วนะคะว่าส่งท่านมา ค่ะเพื่อนทุกคนไปถูกเพื่อนเดอร์เพื่อนล็อกที่เซรุ่มอยู่โรงพยาบาลนี่ได้หนิอาจารย์เลย รอบนี้ค่ะคุณผู้ชม ท่านอาจารย์ข้านะ ติดชายแดนใต้ กับพลอยเจ็ดบาทชัวไม่เชื่อเราไปไปไหลหลงเพื่อจะบาดใจไปเจ้าแฟนมาไปทั่วบรรทุกชอบสงทางเล่นลาสกันและก็โต้สลับลานไปที่ตัดไฟประชาว่าไปทั่วตาโซ่อาจารย์ไปแต่สวยก็ว่าชอบไปกันไปเฉยว่าไหลไปดาวไปโห หลังอาจจะชอบมาอาจารย์ไปว่าชอบมาเลยเชียร์ดาวไปนิดเดียว
นับว่าเราเป็นผู้โชคดีกลุ่มหนึ่งซึ่งได้มีโอกาส ได้มาร่วมกิจกรรม ตามโครงการของสอปต.เราประทับใจในหลาย ๆ อย่าง ความรู้สึกเริ่มแรกมันเป็นความรู้สึกของ first impression ที่ซึมซับเข้ามาในหัวใจ เรามองว่าสิ่งที่เราได้รับ มันมากเกินกว่าที่เราคิด มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สร้างความผูกพันทำให้เรารักที่นี่ เราเข้าใจคนที่นี่ว่าคนที่นี่รักและก็เป็นห่วงพวกเรา และพยายามที่จะดูแลพวกเราเป็นอย่างดี เสมือนกับเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติคนสำคัญ และเราก็อยากจะบอกทุกคนทั่วไปว่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาสัมผัสโครงการเช่นนี้ ท่านกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ ท่านคงจะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากความรู้สึกเดิมๆ เพราะว่าพวกเราโดยการพูดคุยกันทุกแห่งในวงอาหาร ในทุกแห่งที่เราสังสรรค์กัน เรามักจะวิพากษ์กันในเรื่องของการดูแลพวกเรา เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง เราเหมือนบุคคลสำคัญครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณคณะกรรมการสำนักงานกพ.ขอขอบคุณสปต.ครับ ที่ให้เราเป็นผู้โชคดีได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในลักษณะแบบนี้ และกิจกรรมนี้ผมคิดว่าน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังมีเพื่อนข้าราชการอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งยังไม่ได้เข้ามาสัมผัส ก็ขอฝาก ทางสปต.และกพ.ด้วยนะครับสำหรับทีมงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอการันตีด้วยเกียรติของลูกเสือครับว่าสุดยอดครับ
ในที่สุดเราก็ได้มาด้วยกันค่ะ
ได้มาด้วยกัน ถือโอกาสนี้ก็ได้ฮันนีมูนด้วยกันเลยครับ
ก็ไม่ ค่ะ ค่ะใช่อยู่
แต่นะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีส นน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดพายได้ต้องการจะมีชายใดพายได้ต้องการไม่ต้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าช้าก็ไปทำนาค่ำแรงมาเงา
สวัสดีครับท่านพี่น้องสปชต 1/56 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณสำนักงานกพ.สปต.การบินไทย ที่นำให้ท่านกับเรา ได้มาพบกันได้มาอยู่ร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาอันสั้นแต่ก็คิดว่า พวกเราชาวศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นและชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดจนคนอีสานทั้งหมด มีโอกาสได้ต้อนรับท่านมีโอกาสได้ทำให้ท่านได้หายเครียดนะครับ ผมทราบดีว่าภารกิจของท่านที่อยู่ใน พื้นที่ของท่านนั้นมีความเครียดพอสมควรดังนั้นเราจึงบอกให้กับทีมงานของเราทุกคนพยายามให้ผู้ท่านมีความสุขที่สุดเท่าที่จะมีได้นะครับ กลับไปถึงบ้านท่านแล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเราด้วยนะครับ ผมได้เปิด Facebook ซึ่งผมเป็น Administrator เอง ชื่อว่าสปชตมข 1/56 ก็ใครท่านที่เล่นโซเชียลมีเดีย ก็เชิญนะครับเข้ามาร่วมพูดจากับเรา 3,000 กว่าคนของข้าราชการภาคใต้ที่ผ่านมข.มาแล้วจะมีหลายร้อยท่านนะครับที่ยังติดต่อพูดคุยกับพวกเราเหมือนกับอยู่ทำงานด้วยกันบางท่านทักมาแต่เช้าบางท่านกู๊ดไนท์กันในรอบดึกนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความผูกพันซึ่งเราให้มีกันตลอด เราเป็นคนไทยนะครับเป็นข้าราชการของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยกันทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เราไม่มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญกลับถึงบ้าน หากนำความรักและความปรารถนาดีไปสู่คนที่ท่านรักและคนที่รักท่านตลอดจนเพื่อนร่วมงานของท่านทุกคน ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
เด็กจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็พลอยดีใจ
รักครับ
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอย